สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนๆเรื่องบลีชเทพมรณะทุกคนเลยนะฮะในวันนี้นะครับผมก็มีประเด็นเล็กน้อยนั่นก็คือพากย์ไทยเถื่อนของบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีนั่นเองผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าดราม่านี้มันเยอะขนาดไหนแต่วันนี้ผมจะมาเล่าดราม่านี้ให้ฟังนะครับซึ่งถ้าคลิปนี้ผมตัดต่ออะไรไม่ดีก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการปิดเทอมของผมแล้วต้องรีบทำให้เสร็จถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่ได้กะจะทำดราม่านี้หรอกนะครับแต่ว่าตอนผมไลฟ์สดใน Bilibili นะฮะมีคนมาถามว่ารู้ดราม่านี้ไหมผมก็บอกว่าจะทำให้ถ้าว่างนะก็ไหนๆก็ไม่มีคลิปลงแล้วผมก็เลยมาทำให้นะครับถ้ามาดูก็เมนด้วยนะฮะก็มาจากเพจ Overvoice นะครับผมก็เป็นเพจที่เอาไว้ฝึกพากย์อะไรประมาณนี้นะครับโพสต์ที่เขาเอามาแชร์หรือเป็นดราม่ากันก็คือโพสต์ที่บอกว่าวันนี้พบกับบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีพากย์ไทยตอนที่สามเป็นอีกตอนหนึ่งที่เดือดเอาเรื่องเลยอย่าพลาดชมกันเด็ดขาดนะติดตามได้ที่ Bilibili ช่อง Overvoice แล้วก็แปะว่าเถื่อนพูดง่ายๆก็คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าช่อง Overvoice เนี่ยเขาเอาบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีทุกๆตอนมาพากย์แล้วก็เอามาตัดเป็นช่วงช่วงช่วงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่ผมดูนะครับช่องนี้เขาจะเอามาพากย์นรกมากกว่าไม่ก็พากย์เป็นซีนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าโพสต์นี้เขาหมายถึงอะไรนะฮะแต่ถ้าไปดูตอนนี้จะมีแค่พากย์นรกกับเป็นซีนเล็กๆที่ทำสนุกสนุกครับแล้วก็ที่ผมพูดว่าเพจผมพูดผิดนะครับผมเป็นช่อง Bilibili ของเขานะฮะแต่เอาจริงๆคือใน Bilibili ถ้าใครใช้แอปนี้อยู่ก็น่าจะรู้ว่ามันจะมีเป็นแพลตฟอร์มของการดูอนิเมะกับแพลตฟอร์มที่เราสามารถอัปโหลดได้ซึ่งอัปโหลดได้นี่คือ Bilibili แทบจะไม่ตรวจลิขสิทธิ์อะไรเลยซึ่งผมก็ทำช่องอยู่ในนั้นด้วยนะครับใครว่างก็ไปกดติดตามกันได้ไลฟ์สดกันเกือบทุกวันซึ่งแอปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับแต่จะเป็นเวอร์ชั่นในคอมนะครับนี่นะครับเป็นหน้าตาของแอป Bilibili นะครับแอปนี้ก็จะมีให้อัปโหลดได้นะครับในแอปของมันซึ่งตอนนี้เขาก็ผลักดันกันอยู่แค่เราพิมพ์ว่าบลีชเทพมรณะนี่สงครามเลือดพันปีปึ๊บมันก็จะมีแบบว่าของถูกลิขสิทธิ์กับของที่พวกเราอัปโหลดกันเองคือเอามาพากย์เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับเอาความจริงผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกเอามาพากย์แต่เอามาพากย์เป็น teaser หรือตัวอย่างหรือเอาเป็นแค่ช็อตช็อตหนึ่งเอาเป็นแค่ประเด็นประเด็นหนึ่ง moment moment หนึ่งประมาณ สาม สี่ ห้า นาทีเนี่ยไม่ว่าอะไรหรอกครับแต่ว่าบางช่องอย่างช่องนี้ฮะช่องนี้ฮะเห็นไหมฮะ บลีช อี พี หนึ่ง สองทับสี่ พากย์ไทยแล้วลองกดเข้าไปดูในช่องเขาครับนี่เป็นไงฮะ หนึ่งทับสอง สองทับสอง สิบ นาทีกับ สิบเอ็ด นาทีคุณว่ามันจะเป็นยังไงครับเขาก็มาทั้งตอนแล้วก็แบ่งตอนนั่นเองนี่ดูครับบลีชเทพมรณะคือเขาเอามาพากย์เลยโดยที่เขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะครับคือเอามาพากย์กันเอง ซึ่งอันนี้ผมไม่สนับสนุนเลยจริงๆ คือถ้าคุณอยากจะฝึกพากย์คุณก็เอามาแค่ moment moment หนึ่ง สามถึงสี่ นาทีมาฝึกพากย์ มันไม่มีใครว่าหรอกครับอย่างนั้นอ่ะ เอาจริงๆถ้าทำอย่างนั้นมันก็ผิดลิขสิทธิ์แหละครับ แต่ว่ามันก็ยังพออลุ่มอล่วยกันได้ เอาจริงๆผมก็ทำนะ พากย์ไทยอ่ะ แต่ผมจะไม่ได้ทำแบบเขาอ่ะ ผมเอามาแค่ฝึกพากย์เฉยๆ สามถึงสี่ นาที หรือเป็นแค่ moment moment เดียว แบบนั้นมันจะได้ประโยชน์ว่าเราพากย์ได้ประมาณนี้นะ แต่ทำอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ แต่คุณไม่ควรมาทำในเชิงพาณิชย์ เชิงพาณิชย์ก็คือเชิงค้าขายหรือได้สตังค์นั่นเอง แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขามาทำเพื่อเชิงพาณิชย์หรือเปล่านะครับ แต่ แต่มันก็ไม่ควรทำอยู่ดีมาทำอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า Bilibili นั้นถ้าลงคลิปไปไม่ได้ตังค์อยู่แล้วครับ ยกเว้นว่าคุณจะได้ยอดวิวจริงๆ มันถึงจะได้ตังค์ แต่ทำอย่างนี้ผมก็ไม่สนับสนุนอยู่ดี แล้วก็ทำหลายเรื่องด้วยนะครับ ไม่ได้แค่ช่องนี้นะฮะ ผมมั่นใจว่าไม่ใช่แค่ช่องนี้แน่นอน แต่อันนี้ยังพออลุ่มอล่วยได้มั้งครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เอามาแบบทั้งตอน ยกโคตรอะไรอย่างนี้ไม่น่าใช่ แต่ถ้าเราฝึกพากย์เราควรจะเขียนว่าฝึกพากย์ไทย ไม่ได้เขียนว่าพากย์ไทยเลย และนี่ก็คือของ Bilibili นะครับ ก็คือแอปของ Bilibili ถูกลิขสิทธิ์ก็มีนะฮะ แต่ตรงนี้จะเป็นคนที่เขาอัปโหลดกันเอง ซึ่งถูกบ้างผิดบ้างก็ แต่แบบนี้ผมว่ายังอลุ่มอล่วยได้ แต่แบบช่องเนี้ย ช่อง ช่องเนี้ยฮะ อลุ่มอล่วยไม่ได้จริงๆ คือเอามาทั้งตอนเลยอะ มันก็เกินไปนะ เนี่ยช่องเนี้ยเอามาทั้งตอนเลย ผมไม่แน่ใจว่า Overvoice เขามาทั้งตอนหรือเปล่านะ ที่เป็นประเด็นกันเนี่ย เพราะว่าเขาลบคลิปหมดแล้ว ในโพสต์ในทวิตเขาก็ลบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ในเฟซที่เขาไม่ลบนะฮะ ถ้าในสมัยก่อนนะครับผม สมัยแผ่นอะที่ยังใช้แผ่นซีดีกันอยู่นะครับ ก็จะมีการแผ่นเถื่อน พากย์เถื่อนเกิดขึ้น แต่ผมไม่นึกว่ายุคที่ใช้อินเทอร์เน็ตแบบนี้จะมีการพากย์เถื่อนอีก แต่มันมีครับ เพราะว่าใน YouTube Facebook นั้นเขาไม่สามารถที่จะเอามาพากย์เถื่อนกันได้ แล้วคือพากย์ไทยที่แบบไม่ได้คุณภาพหรือมาตรฐานแบบนั้น แล้วยังเขียนว่าพากย์ไทยแต่ไม่ได้เขียนว่าฝึกพากย์นะ ผมว่าน่าอายอยู่นะครับ แต่ก็ยังจะทำเพราะว่าเห็นยอดวิวมันเยอะหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ คือเอาผลงานที่ตัวเองไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มา แล้วก็มาทำหารายได้หรือเชิงพาณิชย์นี่มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เอาจริงๆผมทำคลิปที่เกี่ยวกับพวกอนิเมะอย่างเงี้ย เอาจริงๆผมก็ไม่ได้สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าผมก็ไปเอารูปเขามา แต่ผมไม่ได้ดึงผลงานของเขามาทั้งหมด แต่จริงๆผมก็สายเทาแหละ เอาจริงๆอะ คือคนที่ทำอนิเมะอะไรแบบผมเนี่ยมันจะไม่มีการสายขาวเด็ดขาด แค่คุณเอารูปเขามาก็ผิดแล้วฮะ เอาจริงๆนะ ในความคิดผมนะ แต่ แต่ผมว่าก็ยังอารมณ์อร่วยได้ไหม ไม่รู้สิ คนดูผมก็คอมเมนต์กันได้นะ นี่ก็คงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมออกมาพูด เพราะว่ามีคนมาบอกว่าพี่ทำดราม่านี้หน่อย ผมก็จัดให้แล้วนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละฮะ ดราม่านี้ เพราะว่าพากย์ไทยจริงๆของบลีชเทพมรณะนั้นยังไม่มานะครับ แต่พากย์ไทยเถื่อนนั้นมาเกลื่อนเลย แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่อง Overvoice นั้นเขาทำแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้ทำผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม เพราะว่าเขาเล่นลบโพสต์ลบอะไรซะหมดเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ส่วนดราม่านี้จบลงยังไง ผมไม่รู้นะครับว่า Overvoice เนี่ยเขามาชี้แจงหรือโพสต์อะไรว่าขอโทษหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่โพสต์ที่ผมเห็นเนี่ยเขาบอกว่าได้คุยกับทางทีมนี้แล้ว แล้วทางนั้นจัดการลบโพสต์ที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว และสัญญาว่าจะระมัดระวังไม่ทำคอนเทนต์แนวนี้อีก ทั้งนี้ผมได้แจ้งกับทีมแล้วว่าจะขอไม่ลบโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนตระหนักถึงปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ ผมว่าเขาก็คงจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ช่องอื่นนี่ผมไม่รู้ ส่วนคนพากย์นรกหรือพากย์เกมนั้น ก็ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะ ไม่พูดนะฮะคลิปนี้ แต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนักพากย์หรืออะไรอย่างนี้ก็น่าจะสะเทือนกันอยู่นะ แต่ช่องที่ผมให้เพื่อนๆดูนั้นไม่ใช่ช่อง Overvoice นะครับ แต่เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมพิมพ์ปุ๊บก็เจอเลย อันนั้นไม่สมควรทำ และก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องบลีชเทพมรณะนะครับ เป็นอีกหลายๆเรื่อง อย่างเช่นที่ผมเปิดให้พวกคุณดูก็เช่น Chainsaw Man อะไรอย่างนี้นะฮะ Chainsaw Man ยังมีนะครับ มีอีกหลายเรื่องเลยครับที่เขามาพากย์กันเป็นตอนๆเลย Chainsaw Man ยังไม่เว้น ดราม่านี้ก็คงมีประมาณนี้แหละครับ ก็คงจะเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอให้คลิปนี้มีคนดูเยอะๆนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์กันได้นะฮะ ถ้ามีเวลาผมจะทำให้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย